โอเคต่อนะครับ สามคนนี้ก็เพื่อนผมเช่นกันนะครับแต่ว่าไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่ ผมขอเอ่ยชื่อนะครับ คนเสื้อเขียวอะผู้ชายชื่อฟิลนะครับส่วนคนที่สวมหมวก สวมมือเสียงเงินอะชื่อซี นะครับ แล้วคนเสื้อแดงที่มัดจุกอะชื่อปอ เอ้ยชื่อน้ำขอโทษ นะครับชื่อน้ำ พอจำชื่อได้นะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าโชว์ cover ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยใครรู้ชื่อเพลงก็ คอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะครับผมจะลองไปฟัง ผมก็ชอบแนวพวกนี้ด้วยนะครับ นี่แหละแนวเพลงพวกนี้ที่ฟังกันอยู่เนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะนิยมนำมา cover กัน เพลงอังกฤษหรือเพลงไทยก็ได้นะครับ อันนี้เพลงไทยอยู่แล้ว เพลงนี้ก็เป็นเพลงฮิตใน TikTok เหมือนกัน นะครับโดยเฉพาะท่อนว่ามองทำไมนั่นแหละนะครับ ไอ้น้องแม่งเดินตัดกล้อง เนี่ยท่อนเนี้ยจะฮิตมากใน TikTok นะครับ ชื่อเพลงมองทำไมมั้งไม่แน่ใจนะครับ ถ้าเอ่ยชื่อเพลงขออภัย ถ้าเอ่ยผิดขออภัย ชื่อเพลงว่ามองนานๆนะครับโทษ ถ้าชื่อเพลงอีกรอบก็ขออภัย
แล้วก็เราก็จะให้ท่านคณะกรรมการทั้งห้า